ครับผมก็สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มาพบกับช่องพระลึกลับราคาถูกนะครับผมวันนี้นะครับผมนะครับมาใน EP ที่ 28 นะครับผมจะมี 2 ราคานะครับพี่ราคา 1,000 บาทนะครับผมแล้วก็ราคา 2,000 บาทนะครับผมราคา 1,000 บาทนะครับจะมี 10 รายการนะครับผมราคา 2,000 บาทนะครับจะมี 12 รายการนะครับผมทั้ง 2 ราคานะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับผมนี่เลยครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผมหรือจะแอดไลน์นะครับผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับผ่าน ID Line นะครับ0824940776นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะครับผมก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยนะครับ0824940776นะครับผม ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมแล้วก็ไปชมกันที่ราคา 1,000 บาทก่อนเลยนะครับ ราคา 1,000 บาทนะผมรายการที่ 1 นะครับ นี่นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผมรายการที่ 1 นะครับผม ของราคา 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ หูเชื่อมนะครับผม ขอบตัดประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมรายการที่ 1 นะครับหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับมีรอยสึกนะครับผมเกิดจากการใช้งานนะครับ ต่อไปนะครับผมรายการที่ 2 นะครับผม นี่นะครับรายการที่ 2 นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมวัดชัยยานะครับผม นี่นะครับเป็นเหรียญนะครับผม วัดชัยโยนะครับรายการที่ 2 นะครับ นี่นะครับ เก่าๆสวยๆนะครับผม ชอบรายการไหนหรือสนใจรายการไหนนะผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ0824940776นะครับหรือจะแอดไลน์ ID นะครับผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่ 3 นะพี่ รายการที่ 3 นะผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อไปนะผมตัดขอบชิดนะพี่ นี่นะครับผมเป็นเหรียญหล่อนะครับผมหลวงพ่อไปนะครับตัดขอบชิดนะครับรายการที่ 3 นะครับ รายการละ 1,000 บาทนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผม แต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่4เลยนะครับผม รายการที่4นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับหูเชื่อมนะพี่ นี่นะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมเป็นหูเชื่อมนะครับเก่าๆสวยๆนะครับมีรอยสึกนะครับเกิดจากการใช้งานนะครับ รายการที่4นะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่5กันเลยนะครับ รายการที่5นะผมจะเป็นเหรียญนะผมเป็นเหรียญอุปชากรักนะครับ หูเชื่อมห่วงเชื่อมนะครับ เป็นเหรียญอุปชากรักนะครับผมรายการที่5นะครับ นี่นะครับผม รายการละ 1,000 บาทอยู่นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับผมรายการนี้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่6เลยนะครับผม รายการที่6นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อแช่มนะครับวัดฉลองนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผม นี่นะครับรายการที่6นะครับ ภาพเบอร์ภาพไม่ชัดยังไงนะผมแอดไลน์ ID นะครับเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับที่ LINE ID นะครับ 0824940776 นะครับหรือจะแอดไลน์ ID นะครับผมเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับผม นี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะครับรายการที่7นะครับ หูเชื่อมนะครับผม นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผม เหรียญพระปิดตานะครับผมวัดหนองม่วงนะครับ นี่นะครับรายการที่8นะครับเป็นเหรียญพระปิดตานะครับผมวัดหนองม่วงนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9นะครับผมก็จะเป็นเหรียญนะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่นะครับรายการที่9นะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะครับ วัดช่องแคนะครับผม นี่นะครับรายการที่9นะครับ ต่อไปนะครับผม ด้านหลังนะครับเป็นประมาณนี้นะครับ รายการต่อไปนะครับผมเป็นรายการที่10กันเลยนะครับผมของราคา 1,000 บาทนะครับ รายการที่10นะครับผมของราคา 1,000 บาทนะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อลุ่งนะครับ นี่นะครับผม เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับผมรายการที่10นะครับ ต่อไปนะครับผมจะเป็นราคารายการละ 2,000 บาทนะครับ ราคารายการละ 2,000 บาทนะครับผมรายการที่1นะครับ จะเป็นพระพิฆเนศนะครับพี่เนื้อสำริดนะครับเก่าๆสวยๆนะครับ คราบแน่นๆหนาๆแบบนี้นะครับผม เป็นพระพิฆเนศนะครับรายการที่1นะครับของราคา 2,000 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะพี่ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมแต่ถ้าสะดวกโอนก็สามารถโอนกันเข้ามาได้เลยนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพิฆเนศนะครับผมเนื้อสำริดนะครับรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ ต่อไปนะผมรายการที่2นะครับ รายการที่2นะผมจะเป็นพระกิ่งนะพี่ เป็นพระกิ่งนะครับผม นี่นะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับมีคราบติดนะครับประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม รายการที่2นะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับใต้ฐานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่3กันเลยนะครับ รายการที่3นะผมก็จะเป็นจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับเลี่ยมจับขอบเงินมานะครับ นี่นะครับผมเลี่ยมเงินมานะครับผมสวยๆหนาๆแบบนี้นะครับรายการที่3นะครับ ของราคา 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่4นะครับ รายการที่4นะครับผมจะเป็นสิงห์นะพี่ เป็นสิงห์นะครับผมหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่นะครับเป็นรายการที่4นะครับผมสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับผม ของราคา 2,000 บาทนะครับ นี่นะครับ สวยๆนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อยากชมภาพนิ่งภาพเพิ่มเติมนะผมแอดไลน์ดีนะครับผมที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ 0824940776 นะครับแอดเข้ามาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเป็นรายการที่5นะครับ รายการที่5นะผมจะเป็นกิ่งนะครับผมเป็นพระกิ่งนะครับไพลีพินาศนะครับ นี่นะครับผมเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะผมรายการที่5นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ เป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะผมรายการที่5นะครับรายการนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่6นะครับ รายการที่6นะครับผมจะเป็นนี่เลยนะครับ นี่นะผมเป็นพระนะครับผม พระวัดระฆังนะครับผมหลังค้อนนะครับ นี่นะครับเป็นพระระฆังหลังค้อนนะครับผม เลี่ยมจับขอบเงินมานะครับผมสวยๆเลยนะครับเก่าๆนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่6นะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมเลี่ยมเงินมาแบบนี้เลยนะผมราคารายการละ 2,000 บาทนะครับผม สวยๆคุ้มๆเลยนะครับ ต่อไปนะผมรายการที่7นะครับ รายการที่7นะผมจะเป็นเสือนะพี่ นี่นะผมเป็นเสือนะครับรายการที่7นะครับ
เปิดประตูกำลังนั่งขี้อยู่สะดุ้งถึงเลย
นี่นะครับผม
กูเปิดประตูกูหันเปิดให้มันระวังดี
นี่นะครับผมเป็นเสือนะครับผมรายการที่7นะครับ นี่นะครับเก่าๆสวยๆนะครับผมมีรอยจานนะครับประมาณนี้เลยนะครับ
จับมันด้วยนะ อดแล้วเสือกเดินมาทางกูอีก ชั่วจริงๆเลย
ต่อไปนะผมเป็นรายการที่8นะครับ รายการที่8นะผมจะเป็นเทวรูปนะผมเนื้อสำริดนะครับ นี่นะครับ เป็นเทวรูปเนื้อสำริดนะผมเก่าๆสวยๆนะครับรายการที่8นะครับ นี่นะครับผม นี่นะครับ อยากชมภาพเพิ่มเติมนะครับแอดไลน์ดีนะครับผม 0824940776 นะครับแอดเข้ามานะครับผม มาขอภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ นี่นะครับต่อไปนะผมเป็นรายการที่9นะครับ รายการที่9นะผมจะเป็นชินราชนะผมใบเสมานะพี่ เลี่ยมกรอบพลาสติกนะครับผม เก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะเป็นชินราชใบเสมานะผมรายการนี้นะครับผมรายการที่9นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่10นะครับ รายการที่10นะผมจะเป็นเหรียญนะครับเหรียญหล่อนะครับผมหยดน้ำนะพี่ เลี่ยมเงินนะครับผมเก่าๆสวยๆนะครับ เหรียญหล่อหยดน้ำนะผมรายการที่9นะรายการที่10นะพี่ รายการนี้นะครับ นี่นะครับผมเลี่ยมเงินมาครับผมหนาๆเลยนะครับ ราคารายการละ 2,000 บาทนะครับผม ต่อไปนะผมเป็นรายการที่11นะครับ รายการที่11นะผมจะเป็นพระเนื้อดินนะพี่เก่านะครับไม่ทราบที่นะครับผม เลี่ยมกรอบพลาสติกมานะผมเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นพระเนื้อดินนะครับ รายการที่11นะครับ นี่นะครับผม ต่อไปนะผมรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับผมจะเป็นชินราชอินโดจีนนะพี่ จะเป็นชินราชอินโดจีนนะผมรายการที่12นะผมเก่าๆสวยๆนะครับ นี่นะครับรายการละ 2,000 บาทนะผมรายการที่12นะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ด้านหลังนะผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม นี่นะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับโค้ดใต้ฐานนะผมเป็นประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะผมโค้ดใต้ฐานเป็นประมาณนี้เลยนะครับผม ครับก็หมดแล้วนะผมทั้ง2ราคานะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะพี่สำหรับช่องทางการติดต่อนะผมดีเลยนะครับ สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะผมหรือแชทไลน์นะผมผ่านเบอร์โทรศัพท์นะครับหรือ ID Line นะผม 0824940776 นะครับ เบอร์โทรเร่งด่วนนะผม 0824940776 เช่นกันนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ